เราอยู่ที่ความสูงกี่เมตร
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
Queen ค่ะ on top. I am a queen ค่ะ
เป็นเกาหลีแล้วค่ะ 안녕하세요 ที่เครื่องเล่นย้อนเวลา แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรเลย
มาเล่นกับคุณไม่หมดคุณมาไม่หมดแล้วคุณมาอย่างเงี้ยคุณมาแบบนี้ไม่ขยับเลยอ่ะแล้วจะเล่นสนุก Hello everyone! Today we're in the K-Star Road. Yeah!
ก็พวกเราก็ต้องมากันอยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยก็เหมือนกับมาไม่ถึงค่ะ แล้วเราก็ต้องมานะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นสาวกเคป๊อปเกาหลีค่ะ ใครที่ไม่มานะคะ ก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ เหมือนกับที่เราเรียนร้องรำทำเพลงที่ SCA Superstar Academy ต้อง SCA เท่านั้นใช่ไหมทุกคน
ใช่
และที่ถนนแห่งนี้นะคะ ก็จะมีตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักที่ถูกทาสีไว้และมีชื่อวงไอดอลนักร้องเกาหลีเต็มไปหมดเรียกได้เลยว่ายาวทั้งถนนไปเลย
จริงเหรอนิตาทั้งถนนเลยเหรอ ใช่ เราไป search มาแล้วมีหมีทั้งถนนเลย โห ไป research มาขนาดนี้อ่ะไม่ต้องไปก็ได้ไหมต้องไปสิ ของจริงอ่ะ สวยกว่าในภาพตั้งเยอะเลยนะ ใช่แล้วเราก็ไป search มาเห็นว่ามีที่ช้อปปิ้งเยอะมาก โห research มาอีกแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ได้นะ พวกเราเป็นสาวกเคป๊อปเกาหลีไม่ไปไม่ได้ ใช่ไหมทุกคน
ใช่งั้นไปกันเลย
อ้าวไหนบอกไม่ไปไง
เพราะว่าฉันอะเป็นวงเกาหลีไอดอลแล้วเดี๋ยวมีวันหนึ่งอะชื่อฉันอะก็จะไปอยู่ในหมีน้อยงั้นไปกันไหม ไป ทำอะไรอะสีชมพูอะนี่ฝนตกตั้งแต่
คิวมากเลยอะ
อะไรนะ ช่วยกันหา น่ารักก็หมีหน้ากลมตัวใหญ่มาแล้ว
ใครได้เพลงได้บ้าง ไม่เหรอ
วัดหัวของตุ๊กตา
ให้ยิ้มด้วยว่าให้ยิ้มครับอาม่าบอกให้ยิ้มมองกล้องยิ้ม
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไว้
ไม่สวยเลยไปเลย ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ใช่แบบเด็กแล้ว
ที่ไปถนนเคสตาเป็นไงบ้าง
เสียใจเพราะว่าไม่มีตุ๊กตาหมีแบล็คพิงค์ หนูเสียใจมากเลยอ่ะ มันมีตุ๊กตาหมีน้อยมากๆ แต่ข้อดีก็มุมเยอะนะคะ สวยมาก
คือมันสวยมากๆ มุมถ่ายรูปก็เยอะแบบเราเดินไป3ก้าวถ่าย3ก้าวถ่ายแบบนี้ตลอดทางอะทุกคนวันนี้แล้วก็แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือที่หนูคิดกับแล้วก็ไม่รู้คนแรกจะคิดก็คือมันไม่มีแบล็คพิงค์ตอนแรกเราก็เตรียมเพลงจะมาถ่ายกับแบบตุ๊กตาหมีแบล็คพิงค์แต่ว่าอดเลย
ก็ของหนูแบบเสียใจมากๆเลย ไม่มีวงที่หนูรู้จักไม่มีวงที่หนูชอบเลย มีแค่ BTS อย่างเดียวเสียใจมากๆ แล้วก็แบบอยากเจอแบ็คพิงค์แต่ว่าแบ็คพิงค์ไม่มีเดินตั้งไกล เหนื่อยด้วยแล้วแต่ว่ามันแบบมันสวยมากเลยเนาะมันแบบสะอาดมันแบบมีแบบดอกไม้ก็คือแบบไม่มีดอกไม้ปลอมเลยมีแต่ดอกไม้จริงแล้วก็แบบมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลย
มาอีกไหม ถนนเคสตา
มา ถ้ามีเวลา
ถ้าหากว่ามาถ่ายรูปมา แต่ถ้าหากว่ามาเพื่อดูหมีโดยเฉพาะก็อาจจะไม่มาเพราะว่าเราเคยมาครั้งนี้แล้ว
เราช็อปไม่เหมือนเราไม่ได้ช็อปเลยอ่ะมันแบบ เขาบอกว่ามันมีที่ช็อปเยอะมากแต่ว่ามันมีแค่แบรนด์เนมอะแบบเด็กไม่ค่อยช็อป
ใช่หนูคิดว่ามันน่าจะมีที่ช็อปใช่แบบพวก gift shop น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหน่อย แต่ว่ามันมีพวกแบรนด์เนมซึ่ง
เด็ก
เราก็เด็กเราคือเด็กนะทุกคนเราก็คงจะไม่ได้ไปซื้อเองอะไรอย่างงี้หรอก gift shop ร้านไหนมาเปิดแจ้งด้วยนะคะ <laughs> เพื่ออุดหนุน
ไหนนะมองไหนมองพี่ก้องนะมองพี่ก้อง
ต้องก้มหน้าลงนิดนึงลูก
จิกกล้อง
จิกหน้าจิกกล้องก้มหน้านิดนึง
ตายแล้วทีนี้สู้ตายมาก
และนี่คือวันสุดท้ายที่พวกเราจะอยู่เกาหลี เราอยู่ที่ไฮกราวค่ะ
และนี่นะคะได้รับการดูแลจากองค์การการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาหลีค่ะหรือเรียกง่ายๆว่า KTO นั่นเองเพื่อนๆรู้ไหมว่าคำว่าไฮเนี่ยมีที่มายังไง
อ๋อเรารู้เดาง่ายมากเลย HI มันแปลว่า Hi ที่แปลว่าสวัสดี ส่วน KR ก็แปลว่า Korea นั่นเอง
HI บวก KR กลายเป็น High Repeat after me everybody High ground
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 กิกกี้สำเนียงเธอเลิศมากทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่มีอยู่ 5 ชั้นน่ะรู้สิ เราจะไปชั้นเลย มีชั้น K-pop K-drama K-art เราจะไป K เลย
และที่สำคัญที่นี่เข้าฟรีด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากๆ เพราะว่าเพื่อมาซึมซับวัฒนธรรมของเกาหลีค่ะ
เย้ ฉันอยากไปชั้น K-pop
เราอยากไป K-art
เราอยากไป K-idol
อยากกิน K-food
อยากเรียน K-language อยากไปเรียน K-dance ทุกคนไปกันเถอะ
เอ้าเขายังไม่เปิด เขาเปิด 10 โมง
Pose one pose two พี่น้อง จิกกล้อง เอริน หายมาก ว้าว ปิดท้ายกินเนส สี่ pose
บูมบูมบูม cut Let's go.
เออ
เจ็ดเจ็ดเปรี้ยวนอนแย่ นั่นแหละ
นอน
โอ้แล้วก็ใช่ไหมนิดเดียวก็ห้าโอ้แล้วก็ไรชิลลี่เดิมแล้วก็เข้าชิลลี่ ก็หลับฟรีสไตล์เลย ได้ไหมได้ไหมได้นะไอทีค่ะตอนที่สองเริ่มขนาด 5 6 7 up ชิลลี่ชิลลี่ เออได้อวกาศ
เอ้ยสวย ได้นะบอก เริ่มโพส โพสแรงโอ้ยเบาไป
Take a time อย่างนี้เลย อย่ารีบนั่นแหละ Take time ดี
ยังอีกยังพี่มินิก่อนหนึ่งสองสามมินิก่อน
Take time ลูก
มากมาก
Your time
ขยี้หัวเดินมาแล้วขยี้หัว
다친데도 길을 걸어 kiss me. 쉽지 않음 내가 쉽게 easy. Stage 위엔 불이 튀는 body.
Very delicious.
ขอบคุณครับ
Wow.
ครับ
So where is your favorite song?
อยากได้เพลงอะไร เพลงที่ชอบที่สุด
퀸카?
이걸로
오케이, 퀸카. 네, 좋아요, 퀸카. Yeah. Yes.
I have something for you. I give.
Really? This is Thailand song food?
Yes, เถ้าแก่น้อย
Oh my god, she's so kind. Oh, thank you so much. Thank you. She's so kind and lovely. Oh my god.
เถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อย
ถ้าสาหร่ายต้อง
เถ้าแก่น้อย พี่จอละเถ้าแก่น้อย
โหกินอาหารท้องไม่ไหวแล้วอยากกินแล้วอ่ะ
เนาะวันนี้อ่ะพวกเราอ่ะต้องกินเยอะๆเพราะวันนี้เราจะกลับเมืองไทยแล้ว แล้วเราอ่ะก็ต้องใช้พลังเยอะๆนะ
ใช่ คือเราอยู่ที่เกาหลีแบบเกาหลีจริง ๆ เลยนะคะทุกคน ที่นี่ทุกอย่างฟินมากอาหารก็ฟินที่พักก็ฟินฟินไปหมด ฟินมากใช่ไหม
ใช่ฟินมาก เดี๋ยวหนูมีอะไร กินคู่กับอาหารด้วยนะคะ เถ้าแก่น้อยพี่นิต้าช่วยเขียนนี้หน่อยนะคะ
เราจะไปไหนอ่ะไปกับเพื่อนกันนะ
ใช่ไปกันค่ะ
มามามา Let's go เรามีเถ้าแก่น้อยมาแจก
เถ้าแก่
ให้ทุกคนเลยให้ทุกคนเลยหนึ่งเอ้ยเถ้าแก่น้อย
ข้าวเลย
หนูดีเถ้าแก่น้อย
ขอบคุณจ้า
แต่ผู้ใหญ่นี่เถ้าแก่น้อย ถ้าสาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อย บ๊ายบาย
แล้วก็ร้องเพลงด้วย
หรอ
ใช่แล้วก็พูดได้คำหนึ่ง안녕하세요
อ๋อ
แล้วก็감사합니다
อ๋อแล้วเรียนเต้นได้ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้มาเรียนด้วย
คุณลูกดูแบบคนละวัยไปหน่อยก็เลยแบบ
แม่บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนไทยใช่ไหม
Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean in.
Untouchable, untouchable. I'm feeling
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินอินชอนกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เย้ โอ้ยคิดถึงเกาหลีอ่ะ
โอ้ยคือถึงประเทศไทยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเรามาใหม่ได้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ มาครั้งนี้นะคะเรียกได้เลยว่าครบจริงๆค่ะร้องเล่นเต้นเที่ยว แต่งตัวเปรี้ยวๆ อาหารอร่อยๆ อากาศหนาวๆเย็นๆฟินมาก
ขอพี่นิตาพูดเยอะขนาดนี้แล้วหนูจะพูดได้อะไรอ่ะ
บ๊ายบายคนดูดีกว่าเนาะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่เมืองไทย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครั้งนี้ไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าแบบว่าเหมือนแป๊บเดียวคือก่อนที่เราจะมาประมาณแบบว่า5วันแล้วอยู่ดีๆคุณแม่ก็บอกเออตกลงเลยไปเลย แล้ว5วันก็ วิ่งไปซื้อชุดที่สยาม แล้วก็ออกมาเลย แล้วก็ซ้อมวันเดียวก็คือวันเสาร์ก็2ชั่วโมง ก็เลยไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมาเลย ถ้าได้มีโอกาสมาครั้งหน้าหนูก็จะเตรียมพร้อมมามากกว่านี้ค่ะ
แล้วก็อยากทำอะไรให้เก่งขึ้นในครั้งหน้าอยากแบบเต้นให้มันเก่ง แล้วก็เต้นให้ได้ทุกเพลง แล้วก็พูดให้มันให้แบบดีดีเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆในทริปนี้อะค่ะ เวลาพูดควรแบบยืนแบบไหน แล้วเวลาแสดงควรจะแบบทำอะไรยังไง แล้วก็ได้รู้ว่าถ้าเราเป็นไอดอลถ้าเราได้เป็นนักแสดงเราจะได้ทำอะไรบ้างค่ะ
ส่วนหนูก็แบบว่ารู้เรื่องประวัติของที่ที่เราจะไปอะไรประมาณนี้แบบ Lotte World Tower สูง 555 เมตรอะไรประมาณนี้ เวลาเราท่องบทเราก็จะซึมซับไปด้วยว่าเออเป็นยังไงที่นี่เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
รู้สึกเหมือนเรียนรู้ไปแบบสนุกๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้มาร่วมแล้วก็แบบ เราไม่เตรียมความพร้อมอะไรก็แบบยังให้มาร่วมอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณเราขอบคุณ SCA ที่ให้โอกาสเรามาทริปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันสนุกมาก
ขอบคุณเถ้าแก่น้อย
แล้วก็ขอบคุณเถ้าแก่น้อยนะคะ
เถ้าแก่น้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณ SCA ที่ให้หนูมาร่วมทริปนี้แล้วก็แบบไป Lotte World แล้วก็ใส่ชุดฮันบก โหหลายอย่างมากเลยค่ะ กินอาหารก็อร่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะวันที่กินชาบูอร่อยมากเลยค่ะ
คราวที่แล้วแบบมากันก็คือ ยังไม่รู้จักกันเลยเพิ่งมารู้จักกันตอนทริปนั้น แต่ทริปนี้เรารู้จักกันมาแล้ว มันก็เลยแบบ สนุกขึ้น เออใช่ค่ะมันสนุกแบบมัน มันแบบพอรู้ว่าเขาเป็นยังไง มันก็แบบ รู้ได้ว่าแบบ เอ้ย คนนี้เขากินไม่ได้นะ แล้วก็แบบคนนี้เขาชอบเล่นเครื่องเล่นเสียวๆ หรือชอบแบบ ไม่แบบไม่น่ากลัวแบบเนี้ยค่ะ
ตอนที่หนูลงเครื่องมาจากตอนที่ไทยนะคะ รู้สึกแบบคือตื่นเต้นมากแล้วก็ช็อกนิดนึง <laughs> เพราะหนูไม่เคยมา มันเป็นครั้งแรกของหนูเลยก็แบบดีสุดๆ ก็คือแบบฟินมากๆ หนูอยากมาอีก <laughs> แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้มาอีกหรือเปล่านะ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นวันที่เราต้องกลับแล้ว หนูก็รู้สึกคิดถึงเกาหลีค่ะ ขอบคุณ SCA มากค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะให้เครดิตกับ Fake Father ค่ะครูมาร์ทค่ะ หนูตั้งฉายาให้เขาด้วยนะคะทุกคนเขาชื่อว่าครูมาร์ทหลอกเด็กตั้งเองเพราะตอนนั้นน่ะหนูอ่ะอยู่ที่สนามบินใช่ไหมแล้วคือครูมาร์ทบอกว่าหนูแบบเฮ้ยอยากไปช็อป Care Bear ครูมาร์ทบอกว่าไปสิวิ่งเข้าไปสิแล้วก็วิ่งเข้าไปตากล้องก็ถ่าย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 เสร็จปุ๊บไปออกมาได้แล้วเด็กๆเนี่ยทุกคนคิดดูเข้าไปประมาณ2 นาทีเพื่อถ่ายว้าวว้าวถ่ายถ่ายถ่ายออกเอ้าครูมาร์ทบอกเร็วออกมาได้แล้วยังไงทำไมอะไรยังไงเอ่ยไม่เข้าใจทุกคนเจอต้นไม้ข้างทางเจอลิงพูดหวานก็ถ่ายเจออะไรก็ถ่าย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 หนูมีความสงสัยพี่ตากล้องนิดนิดนึงนะคะ และตอนนี้นะคะครูมาก็จะทำอะไรไม่ได้นอกจากไปแห่เด็กๆนะคะจ้าเอเด็กๆค่ะแกล้งเด็กๆเหมือนเดิม เด็ก
ไปเลย ยัง
บอกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเขาใจดีแล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะทุกคน คือเป็นครูที่ดีมากๆสอนเข้าใจที่สุดแล้วก็คือ take time ได้แบบคุ้มค่ามากครูเดียเหรอครูเดียเต้นเก่ง สอนเก่งสอนเก่งมากๆ คือเขาแต่ประเด็นของครูเดียก็คือเขาหลับตลอดทางขึ้นรถแงะเราก็เลยตั้งชื่อว่าครูเดียคอพับค่ะ คือครูเดียแบบ หลับเก่งมากแต่ว่าเขาสอนเก่งมากๆค่ะทุกคนแล้วก็เขามีเทคนิคเยอะมากๆแล้วก็แบบ เรียนแล้วรู้สึกสนุกอ่ะคือมันปรับใช้ได้เก่งขึ้นจริงๆอ่ะ คือเรียนแล้วเก่งขึ้นจริงๆนะคะทุกคน สำหรับครูสองคนก็ประมาณนี้ค่ะ
ความรู้สึกหนูอะคะหนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมทริปนี้เป็นครั้งแรกของหนูเลย หนูไม่เคยมาเกาหลีเลย แบบหนูตื่นเต้นมากๆวันแรกนี่หนูนอนแทบไม่หลับเลย แล้วตอนอยู่เครื่องบินเนี่ยก็หลับๆตื่นๆ <laughs> แล้วก็ หนูก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่มาจนถึง EP 2 แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ อ่ะแล้วก็หนูขอขอบคุณทาง SCA ด้วยนะคะ ที่พาหนูมาทริปนี้หนูตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณอาท็อปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาเบนนะคะ ที่เอาของมาจับฉลากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Lotte World สนุกมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับผมบี้นะครับ วันที่ 8 ถึง 12 กรกฎาคมนี้นะครับ เราจะมีทริป SCA in Korea นะครับ และเราจะพาทุกคนไปตะลุยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเกาหลีด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะพาทุกคนไปเรียนเต้นนะครับ ที่นี่นะฮะทุกคนได้ไปเรียนเต้นคือสุดยอดมากๆนะครับทริปนี้มีทั้งผมและกิฟต์และก็มีน้องปอปอและปอเป้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วเจอกัน
ใครดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกด subscribe ด้วยนะคะ
เพื่อมาชมความน่ารักของพวกเราในรายการ SUPERSTAR DEBUT นั่นเอง
กดตรงนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย